สวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่อง อ้ายแมน วนเกษตรครับวันนี้ก็ เป็นวันที่ผมได้เริ่มก่อ บล็อก บ้านดินนะครับ บล็อกเถียงกระท่อมกระท่อมดินนะครับที่ผมทำ ซึ่งได้ก่อบล็อก มา ได้ทั้งหมดสามร้อยก้อนแล้วครับแต่ยังยังก่อได้อีกอยู่ แต่ก็บล็อกตัวนี้มันก็แห้งแล้วนะครับแห้งก็จะทำการก่อไปด้วย แล้วก็ ทำบล็อกเอ่อทำบล็อกไปด้วยนะครับ ก่ออิฐ ทำเถียง กระท่อมนะครับไปด้วยนะครับตอนนี้คือขั้นตอนการใส่วงกบประตูนะครับ วงกบประตูก็ทำเองครับ แล้วก็ ทำง่ายๆด้วยการซื้อเหล็ก หน้าสาม สามคูณสองเลยครับ เหล็กตัวสี่ เส้นละสองร้อยแปดสิบบาทซื้อมา ซื้อมาสองเส้นก็ได้ประตู หน้าต่างวงกบหน้าต่างสองบานแล้วก็ อันนี้หนึ่งประตูหนึ่งบานครับ ถือว่าใน ซื้อสองเส้น ก็อยู่ในราคาประมาณหกร้อย ก็เส้นเล็กนิดหน่อยเพื่อมาทำข้อมูลตรงนั้นนะ ก็จะ ประมาณเจ็ดร้อยนะครับ ก็จะพาเพื่อนไปดูว่า ผมทำแบบไหนนะครับ ก็จะมาก่อเหมือนหลักการก่อก็ก่อเหมือนกับบ้านปูนนะครับก็ก่อเหมือนบ้านปูน ก็ แต่ตามปกติเนี่ยบ้านดินเขาจะไม่มีเสานะ ไม่มีเสาแต่บังเอิญผมใส่เสาไปแล้วมันก็ คืออยากทำงานในร่มนะครับเพราะว่า แดดมันค่อนข้างจะแรงก็ใส่เสาและให้มีราคาหน่อยจะได้ทำงานในร่ม แล้วก็ การก่อก็ใช้ดินดินที่เราทำอิฐบล็อกนี่แหละครับมาก่อมา มาตัวประสาน มาก่ออีกทีหนึ่ง ก็ การก่อก็วัดฉากวัดมุมเหมือนกับบ้านปูนทั่วไปครับเราก็ดึงเชือกให้มันได้ฉากได้ขนาดมันเหมือนกันครับ ก็ ไปดูวิธีก่อของผมครับผมก็จะใช้ ดินดินจากที่เรา จะ ทำอิฐบล็อกนี่แหละครับ เอามา ก่อนะครับ เอามาก่อ ก็จะทำให้นูนๆ หลักการเหมือนกันเลยครับทำเหมือนกันกับการก่อบล็อกดินนะครับบล็อกปูนนะครับ อิฐบล็อกปูน อันนี้ก็ขึ้นได้สองแถวแต่สองแถวแถวที่สองครับ ถ้าจะเข้าเหลี่ยมเนี่ยถ้ามันมี เรื่องบางทีมันเข้าไม่ได้ก็ใช้มีด ฟันก็ได้ครับฟันบล็อกฟันอะไร ฟันเข้าเหลี่ยมเข้ามุมหรือถากที่มันไม่เสมอเราสามารถใช้มาสามารถใช้มีด ถากออกได้ แล้วก็ เราก็แต่งทีหลังได้ครับ ตอนนี้เราก็แค่ก่อให้มัน ประสานกัน ก่อง่ายครับมันไม่เหมือนกับ ปูนนะ ทำง่ายอยู่ แล้วก็ใช้ตรงกลางนูนๆไว้ ใช้ดินตัวเดียวกันกับที่เราทำบล็อกนะฮะ ใช้หญ้าใช้อะไรก็ใส่เข้าไป ให้มันเร็วๆหน่อยหนึ่งก็ดี อันนี้ถ้าเราจะ ดึงเชือกจากมุมนี้ใส่มุมนู้นก็ได้ที่นี่ให้มันตรงแต่นี้เราเราดึงไปแล้วรอบรอบแรกนะครับดึงดึงเชือกไปเรียบร้อยแล้วมันตรงแล้วก็ ดูระดับสายตาได้เลยครับเอาสายตาวัดเอา อันนี้ก็จะ ขึ้นมุมนะฮะ ปาดออกนิดหนึ่งเพราะว่าถ้าเวลาเรามาฉาบรอบหลังเนี่ย มันจะบาดมือเราเราปาดให้มันเรียบๆหน่อย ตรงนี้ นี่ก็เสร็จแล้วครับหนึ่งก้อน จากก้อนตรงมา การก่อก็ ให้มันประสานกันนะครับเพราะว่า ช่วง ช่วงนี้ให้มันขี่กันที่ช่องว่างนะให้มันขี่ขี่กัน ตรงนี้ก็ว่างแล้วให้มันขี่กัน ก็ ใช้อีบล็อกตัวสั้นตัวหนึ่งครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งก็ต่อไปมันก็จะประสานกัน เวลาเอาเข้าก็สอดเข้าอย่างนี้ สอดเข้าไป ให้เหลือช่องว่างประมาณสัก ห้าเซนหรือสิบสิบเจ็ดเซนแปดเซนประมาณนี้ช่องเพื่อที่เติมดินลงไป นี่เราก็เล็งให้มันตรงนะครับ ตามใจชอบเลยอันนี้ เอาโค้งจะเอา เว้ายังไงก็แล้วแต่เรานะตัวนี้ ครับ การใส่ดินนะครับก็ใส่ให้มัน รูปแบบสามเหลี่ยมขึ้นบนนะครับให้มันเว้า แบบนี้ขึ้นไปนะครับ พอเวลาเอาอิฐบล็อกมาดันดันเข้าไปปุ๊บให้มันห่างสัก สิบเซนหรือหรือเจ็ดเซนแปดเซนประมาณนี้ให้มันห่างประมาณนี้ ก็จะได้เอาอิฐอิฐ เราจะได้เอาดินอัดรูอีกทีหนึ่ง ก็ดันเข้า อิฐ ให้มันทับช่องอ่าข้อต่อข้างล่างนะครับให้มันทับ มันประสานกัน แล้วเวลาไล่ปุ๊บนี่ดินที่ว่ามันสูงสูงก็จะไล่ลงลงออกข้างวิออกข้างมันจะไล่อากาศออกก็มันจะติดกันง่ายถ้าเราไปวางตามมุมนั่นมุมนี้มันมันไม่ติดครับต้องใส่อย่างนี้มันจะไม่ มันมีอากาศอยู่ข้างในอย่างนี้มันจะดีกว่า ทำเหมือนปูนนะฮะแต่ต้องไม่เอาปีนมา แล้วเราเข้าก็ดันเข้าอย่างนี้ฮะ ดันแล้วก็เล็งให้มันตรงฮะ พอเราดึงเชือกข้างล่างตรงแล้วก็วัดระดับเอาเลย เสร็จหนึ่งก้อนนะฮะ นี่ก็ดันเข้าไปอีก ทำง่ายครับผู้หญิงก็ทำได้ แค่ก่อ เอาเกี่ยงนะปาดนี่หน่อยเพราะเราเวลามันแห้งมันจะบาดมือเราครับ หรือเราจะอุด ไปด้วยก็ได้แต่ปาดตรงนี้มันจะง่าย เวลามันแห้งมันบาดมือเรา ก็ทำการอุดรู บางคนคิดว่ามันจะล้มนะครับบ้านดินมันมันถ้าเราก่อวันละ ไม่เกินสองเมตรเนี่ย เราก็ปล่อยให้มันแห้งก่อนค่อยมาก่ออีกมันก็จะ แข็งมันจะไม่ล้มนะฮะ แล้วมันก็จะไม่ล้มเพราะว่าด้วยดินนะมันประกบกันแล้วเนี่ยหนาขนาดนี้นะมันไม่ล้มละ คือคนในหมู่บ้านเขาก็สงสัยว่า ทำอย่างนี้มันจะไม่ล้มเหรอเขาไม่เคยทำ แต่เราก็ดูจากอาจารย์แล้วก็ดู จาก YouTube ตาม โซเชียลเนาะเขา บ้านดินอยู่ได้เป็นพันปีเขาบอกว่าอย่างนั้นนะเขาว่ามา พันพันปีก็แสดงว่าต้องแข็ง บ้านปูนไม่ไม่ถึงนะบ้านปูนอยู่ได้ไม่ถึง บ้านปูนอยู่ที่ก็ห้าหกปีนี่ก็ซ่อมแล้วมีร้าวมีอะไรแล้ว ไม่ได้ ไปเอาดินมาอีก เราก็จะก่อเราก็จะก่ออย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับก่อ ทั้งสี่มุมแล้วก็ใส่ นี่ก็จะเห็นการก่อขึ้นมาสองก้อนแล้วนะครับทยอยก่อ ก่อบล็อกแถวนั้นก็สั่งก้อนแล้วนะครับ แห้งเร็วอยู่ครับค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งเลยทีเดียว แล้วก็ เมื่อดินมันอยู่ตัวแล้วปุ๊บนี่ก็สามารถนั่งและยืน เหยียบได้สบายเลยนะครับไม่ไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะล้มแล้วเพราะว่า ค่อนข้างที่จะแข็งเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะไปยืนเหยียบดูให้ดูให้ดูนะครับ นี่นะครับ สามก้อนค่อนข้างที่จะแห้งเร็วที่ก่อไปนะครับก็ ไม่มีปัญหานะ เหยียบได้ ไม่เอียงไม่ล้มนะครับ เพราะว่ามีความหนาอยู่ที่ ยี่สิบเซนนะครับ มันค่อนข้างที่จะหนาเลยแหละ ก่อ เหมือนปูนครับ ก่อเหมือนปูนบล็อกปูนเลย ทำเข้าแบบเข้าทรงเข้าเหลี่ยมเข้าประตูหน้าต่างเหมือนกันหมด ก็จะลดต้นทุนด้วยการซื้อ หาบล็อกซื้อวงกบ นะครับ เราก็ทำเองวงกบประตูนะครับ วงกบทำเองสูงสองร้อย กว้างแปดสิบเซนนะครับ ก็ทำใส่วงกบ เหลือใส่ดินนะครับ ใส่ดินปิด ให้เข้าเหลี่ยมนะครับ เข้าเหลี่ยม ก็จะก่อไปเรื่อยครับ ก่อจนกว่าจะเต็มแล้วจะมีหน้าต่างตรงนี้หนึ่งบานนะครับ หน้าต่าง ตรงนี้อีกหนึ่งบานนะครับ แล้วก็จะตรงนี้ก็จะทำเป็น บานกระทุ้งนะครับ บานกระทุ้งสองบาน ก็ยังไม่ไม่ได้ทำครับบานกระทุ้ง จะใส่ประมาณนี้บานกระทุ้งเพื่อรับลมนะครับ เพราะลมส่วนมากจะมา มาทางทิศเหนือนะฮะ อ๋อทางทิศทิศใต้นะครับ ทางทิศใต้ ออกมาทางนี้เพราะถ้าเกิดว่าหน้า หน้าร้อนมาทางทิศใต้เนี่ย หน้าหนาวจะมาทางทิศเหนือ พอลมหน้าหนาวก็จะไม่ต้องการก็จะปิดฝั่งฝั่งนี้ให้หมดเลย เพราะลมหน้าหนาวมันหนาวนะแล้วก็จะปิด ปิดให้มืดแล้วก็ทำหน้าต่างช่องไว้ ส่วนหน้าร้อนเราต้องการเราก็ต้องทำบานประตูเยอะๆหน่อย เพื่อต้องการรับลม นะครับ ถ้ามีต้นไม้ร่มรื่นหน่อยก็จะ เย็นสบายในสวนนะครับ ก็ตอนนี้ก็ พยายามก่อแล้วก็ ก่อก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังมือใหม่อยู่ ก็ค่อยๆทำ ถือว่าครั้งแรกนะครับที่จะสร้าง เถียงกระท่อมดินนะครับท่อมทำจากดิน เป็นเป็นการทำครั้งแรก ในชีวิตเลยก็ว่าได้ก็ งูงูปลาปลาดูจาก ยูทูบ ของหลายๆอาจารย์นะครับ ในช่อง YouTube เราก็มาดัดแปลงประยุกต์ใช้ให้เข้ากับ พื้นที่ของเรา นี่ก็ ตอนเย็นนะครับจะทำต่ออีกทีหนึ่ง ก็ ทำมงกบ ประตูเพิ่งเสร็จเข้ามุมเข้า มาระดับน้ำให้มันได้ฉากได้มุมนะครับ ทำคนเดียวครับเราไม่ได้มีลูกมือ ทำคนเดียวก็ได้นะครับเพราะว่ากระต๊อบมันไม่ต้องเป็นจะต้อง ใช้ลูกมือมากให้อะไรมากมายนะครับ ก็คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ทำการ ก่อไป จนอีกระดับหนึ่งจะทำคลิปให้ท่านผู้ชมได้เห็นอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมรับฟังนะครับก็ขอกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้ช่อง อ้ายแมน วนเกษตร จะได้มาแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนมุมมองกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ